คุณไสยกับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ถ้าเทียบกับพนอแล้วของจริงโหดกว่าเยอะ และก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวสยองสยองฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ เรียกว่ากลับมายิ่งใหญ่สมการรอคอย สิบเจ็ด ปีของแฟนหนังสยองขวัญอย่างเรื่องลองของค่ะ กับภาคต่ออย่างภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าพนอ เรื่องราวของพนอได้เอาออกมาตีแผ่อีกครั้งทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยแล้ววันนี้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ได้เฌอปรางอารีกุล อดีตกัปตัน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เข้ามารับบทเป็นพนอ ตัวละครที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความแค้น เดี๋ยวเรามาย้อนรอยกันสักนิดนึงค่ะกับจักรวาลหนังสยองขวัญเรื่องนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าพนอเนี่ยเธอเป็นสาวสวย แต่ว่าดันเกิดมาในวันที่มีคนในหมู่บ้านทำการปล่อยของค่ะ จนทำให้คนในหมู่บ้านนั้นเกิดรังเกียจเธอมองว่าเธอเนี่ยเป็นตัวเสนียดจันไรแล้วก็รุมกลั่นแกล้งเธอค่ะ ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้นะคะทำให้พนอหมดความอดทนแล้วก็หันหน้าไปพึ่งกับไสยศาสตร์นั่นเองในหนังลองของตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคพนอ ได้เปิดเผยให้เห็นถึงชีวิตที่รันทดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยต้องกลายเป็นปีศาจในคราบมนุษย์ เธอจะมาตามล้างแค้นแก้แค้นจนทำให้ทุกคนลืมไม่ลงเลยละค่ะ ซึ่งถ้าหากพูดถึงเรื่องราวของไสยศาสตร์ของขลังคุณไสยประเทศไทยเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยละค่ะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ วนกลับมาถูกพูดถึงในทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบันไสยศาสตร์เป็นศาสตร์หรือความรู้ที่เชื่อมโยงกับเรื่องเหนือธรรมชาติค่ะ คอยควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดโชคชะตา ทำนายโชคชะตา เครื่องรางของขลัง หรือแม้แต่เรื่องพิธีกรรม ซึ่งจะถูกแบ่งแยกเป็นสายดำแล้วก็สายขาว สิ่งเหล่านี้ค่ะจะต้องทำโดยผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์เท่านั้น เช่นเดียวกับในภาพยนตร์เรื่องพนอนี่ล่ะค่ะ คนทั่วไปก็จะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าจอมขมังเวทไสยศาสตร์คุณไสยหรือจอมขมังเวท เรามักจะได้เห็นผ่านโรงภาพยนตร์ เรื่องเล่า หรือหนังสือที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริง แต่เรื่องราวเหล่านี้ค่ะไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการทำนายโชคชะตา การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเครื่องรางของขลัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมักจะขึ้นอยู่กับศาสนาพุทธ ศาสนาผี หรือความเชื่อพื้นเมืองของคนในท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ และหากยกตัวอย่างในสมัยก่อนสิ่งที่เขาฮิตกันมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นพระเครื่องหรือว่าตะกรุด ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ในอดีตนะคะ มักจะนิยมห้อยติดตัวกันไว้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ และในทางปฏิบัตินะคะ ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยก็มักจะเชื่อในพุทธคุณของเครื่องรางของขลังนั้นๆ ใช้พุทธคุณนำทางชีวิตไปในทางที่ดีค่ะ หรือที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าสายมูนั่นแหละค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในอดีต เรื่องราวของไสยศาสตร์ไม่ได้น่าบูชาหรือนับถือมากเท่าในปัจจุบัน เพราะนอกจากความลึกลับที่คนธรรมดาไม่อาจเข้าใจได้ ยังมีความอันตรายที่หมายถึงชีวิต และแน่นอนว่าสำหรับคนไทยเราเรื่องราวเหล่านี้คงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เห็นกันบ่อยๆ แต่สำหรับชาวต่างชาติไม่ใช่เลยค่ะ เพราะเรื่องราวความเชื่อของไสยศาสตร์ในประเทศไทย เคยทำให้ชาวต่างชาติในสมัยอยุธยาอึ้งกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นยังมีบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตจากฝรั่งเศสที่เข้ามาเมืองไทยประมาณสมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บันทึกถึงความเชื่อเรื่องผีสางเทวดาและเวทมนต์คาถาของคนไทยไว้ว่าชาวสยามเป็นโรคคลั่งเพ้อบางอย่างเรียกผีเข้า อาการโรคที่เป็นนั้นบางทีก็พิลึกมาก เชื่อกันว่าถูกเวทมนต์คุณไสยกฤตยา แต่นอกจากอาการป่วยเช่นนี้ หมอสยามยังถือว่าเป็นอำนาจปีศาจแผลงฤทธิ์หรือผีเข้า จำต้องกึ่งขับผี จึงรักษาคนไข้ด้วยการใช้หวดด้วยวาดอาคมลงพระคุณ หรือไปหาคนดีมีวิชา หมอหรือแม่มดมาแก้ไข เวลาข้าพเจ้าอยู่ในพระมหานครสยามนั้น ได้เห็นหมอทำให้คนไข้เชื่อว่าเขาได้ถอนหนังเนื้อทั้งผืนที่ผสมกับยา ซึ่งคนไข้ได้กลืนหนังทั้งแผ่นเข้าไปไว้ในท้องด้วยคาถาอาคมออกมาเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สี่ ยังมีข่าวลือทั้งในวังและนอกวังว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศเป็นพระราชอนุชาและวังหน้าในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นเจ้านายที่มีความสนพระทัยในศาสตร์ลี้ลับและวิทยาคมเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่มีผู้คนเล่าลือกันว่าพระองค์ทรงศึกษาและฝึกฝนไสยศาสตร์จนสามารถหายตัวได้ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์คุณไสยของคนไทยไปสุดมากกว่านั้นอีกค่ะ เพราะในสมัยก่อนทุกคนรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยเคยมีกระทรวงแพทยาคม หรือที่วัยรุ่นชอบเอามาแซวกันว่าเป็นกระทรวงเวทมนต์เกิดขึ้นมาจริงๆ และเขาจริงจังกันถึงขั้นให้กระทรวงแพทยาคมจัดอยู่ในระบบราชการของไทยเลยล่ะค่ะเขาว่ากันว่ากระทรวงนี้มีการกล่าวถึงอ้างอิงในเอกสารประวัติศาสตร์ว่าอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ช่วงรัชสมัยของพระเจ้าอู่ทองและพระเจ้าทรงธรรม โดยหน้าที่หลักของกระทรวงนี้ก็คือคอยตัดสินคดีที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเสน่ยาแฝกคุณไสยหรือคนที่เอาเวทมนต์มาใช้ในทางที่ผิด ตัวอย่างเช่น การกล่าวหาว่าคนอื่นเป็นกระสือหรือผีปอบ การทำเสน่ห์เพื่อหลอกลวงผู้อื่น หรือการใช้วิทยาคมในการทำร้ายหรือแย่งชิงทรัพย์สิน และผู้ที่ทำหน้าที่พิจารณาเหล่านี้ก็คือตุลาการผู้ที่เชี่ยวชาญด้านวิทยาคม ซึ่งพวกเขานะคะจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของไสยศาสตร์ และใช้หลักฐานที่บันทึกไว้ในพระธรรมนูญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายตราสามดวง และแม้ว่ากระทรวงแพทยาคมจะมีบทบาทสำคัญในสมัยอยุธยาและสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ แต่บทบาทของกระทรวงนี้กลับลดลงในสมัยรัชกาลที่สาม หลังมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเป็นศาลกรมแพทยาแทนก่อนที่ในเวลาต่อมาในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าจะมีการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่จนทำให้กระทรวงแพทยาคมถูกยุบไปและยกเลิกพร้อมกับระบบศาลบางส่วน เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมชาติมหาอำนาจ ระบบการพิจารณาคดีไสยศาสตร์จึงหมดบทบาทลงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่เนื่องจากถูกมองว่าล้าสมัยและไม่สอดคล้องกับแนวคิดวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และถึงแม้กระทรวงแพทยาคมจะกลายเป็นอดีต แต่เรื่องราวของไสยศาสตร์นั้นยังคงดึงดูดใจและมีอิทธิพลกับคนไทยเสมอมา จากทั้งหมดที่ฟังมาก็ไม่แปลกเลยใช่ไหมล่ะคะว่าเรื่องราวของพนอนั้นจะถูกมาตีแผ่ในโรงภาพยนตร์อีกครั้ง คุณไสยการเล่นของขลังจอมขมังเวทต่างๆ อยู่กับคนไทยมานานจริงๆค่ะ แต่ทุกคนที่ได้รับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และหากว่าใครที่ได้ไปดูหนังเรื่องพนอกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ